อ่า อันนี้ปลอกแขนเขาใส่ยังไง
ใส่เหมือนใส่เสื้อค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้ว
ใส่เสื้อค่ะ ใส่เสื้อค่ะเอาแขนใส่ค่ะเอาใส่แขนใส่ เออใส่ค่ะ จ้ะแค่นั้นแหละ หนูใส่เสื้อค่ะ
นี่ปลอกแขน
ใช่ค่ะจบแล้วค่ะเสร็จแล้ว
ยะ
อ๋อปลอกแขน
แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะแล้วก็ดึงตัวเองช่วยตัวเองค่ะดึงค่ะ
ช่วยตัวเองดึง
ช่วยดึงตัวเอง
ใช่แล้วก็ดึงค่ะ
อ๋อปลอกแขนตรงนี้ที่ว่า
แขนปกแขนนี่สำหรับคนปวดไหล่ดึงไปถึงมือตัวเอง
อ๋อ
ใช่
ดึงค่ะดึงเนี่ยค่ะ
อ๋อ
อันนี้มันจะหลวมนิดนึงนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นไซส์ L พี่ต้องใส่ไซส์
อ่าฮะอ่าฮะ
M
แล้วใส่เองได้ไหม
ค่อยๆแล้วมันจะคลายยังไงพี่
ใช่ ใช่ เพราะว่าถ้าทำไมหนูถึงไม่ช่วยเพราะว่าเวลาลูกค้าไปถึงบ้านแล้ว
จะ
ต้องใส่
ช่วยตัวเองไม่ได้
ได้ทำช่วยตัวเอง
เอง
พี่จำไม่ได้เคล็ดลับต้องดึงอ้อมค่ะ
อืม
ต้องดึงอ้อม
อืม
ต้องดึงอ้อมค่ะอย่าดึงแผลใส่เนื้ออย่าดึงถึงมาถึงรักแร้ต้องดึงอ้อมลงรักแร้เราค่ะ
อืมอืม
แล้วรักแร้ตรงเนี้ยพี่จำไว้นะเนี่ย มันทำเป็น3ส่วนไม่ใช่4ส่วน เนี่ยเห็นไหม ทำอ่ะพี่ดึงเองค่ะจะได้ใช่จะได้ดูเป็น ใช่
ใส่มันเป็นไหมเนี่ย
แต่นี่ตัวเราเหนียวถ้าไม่เหนียวมันจะใส่ง่ายกว่านี้ ดึงอ้อมลง
โอ้ดีใจได้อันนี้ดีใจดีใจ
อะไรอ่ะ
ได้เมื่อเช้าซื้อมาจากเช่ามาจากไอ เฟซบุ๊ก
ชอบเองเหรอ
ฮะ
เฟซบุ๊กเหรอ
เขาขายเขาไม่โกงด้วยเขาส่งของให้ด้วย
มันคือพระหรืออะไรคะคุณพี่
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
อ๋อใส่แบบนี้เหรอ
ใช่
เนี่ย
อืม อืม แต่พี่กลัวว่าพี่จะอึดอัดนะ
พี่ใส่ตรงนี้ ให้ลูกค้าดูนะวิธีรีวิวพอถึงตรงนี้ลูกค้าทุกคนจะเห็นเลยว่า ตรงนี้จะแก้ปัญหาไม่เป็นแล้วก็จะบอกว่าใส่ไม่ดีใส่ไม่ดีเจ็บเจ็บเจ็บเพราะใส่ไม่เป็นเคล็ดลับก็คือตรงนี้พี่ต้องมาอยู่รักแร้เจ๊
อืม
นะ พี่ต้องดึงให้สุดค่ะ
อืม
ถ้าพี่ดึงไม่สุดมันไปไม่สุดค่ะ
อ๋อ
มันอยู่ที่3ส่วนมันไม่ใช่4ส่วนค่ะ
อืมอืมอืม
เราดึงไม่สุดเองพี่ยังแต่งตัวไม่เสร็จเลยเหมือนเราขี้แล้วเราล้างก้นไม่สะอาด
เข้าใจเข้าใจ
เราต้องดึงให้สุดพอไปถึงรักแร้เจ๊พอไปถึงรักแร้นะคะลูกค้าดูคลิปนะคะพอมาถึงรักแร้ตรงนี้ทำไงดึงอ้อมค่ะดึงอ้อมเข้ามา
อืม
ดึงอ้อมเข้ามายกลงมาเห็นไหม
อืม
เห็นไหมพี่ดึงยกลงมายกแล้วก็อ้อมเข้าไปข้างล่างใช่ต้องดึงอ้อมถึงรักแร้ต้องดึงอ้อมถ้าไม่ดึงอ้อมก็จะเจ็บ
อื
ต้องดึงอ้อมค่ะ
ม
ต้องดึงอ้อมเนื้อเนี่ยค่ะ เห็นไหม อย่าดึงถูใส่เนื้อเราแค่นั้นเอง ได้
อืม
ได้แล้วก็ตรงนี้ข้างหลัง ถ้าพี่ไม่ซื้อหนูให้พี่ฟรีเป็นค่ารีวิวอยู่แล้วเพื่อเป็นทานและประโยชน์ต่อคนอื่น
อืม
หนูให้พี่ฟรีเลยเห็นไหม
อืม
ใช่ เนี่ยมันก็จะเก็บมันก็จะปิด แล้ววันไหนพี่เหนื่อยพี่ร้อนมันจะดีกว่าปลอกแขนที่เป็นชุด armlift ตรงไหนรู้ไหม พี่ยกเอาศีรษะคว่ำลงขออนุญาตนะคะเอาศีรษะคว่ำแล้วก็ถอดเลยจ้า
อ๋อใช่มันถอดง่าย
และพี่ก็เข้าบ้านสบายๆแต่ถ้าเป็น armlift ของ Summit พี่ต้องถอดทั้งเซ็ต
ต้องถอดทั้งเซต
ใช่
แล้วพี่ก็จะมาโดนพอกแป้งตางูทั้งวันทั้งคืน ชุดก็เสียแล้วก็ขึ้นรา อย่างนี้ เรียบร้อยตรงนี้มันจะปูดเพราะว่าพี่ยังดึงไม่หมดค่ะ พี่ต้องดึงตรงนี้มาให้หมดเห็นไหมมันยังเหลืออีกเยอะพี่ยังดึงไม่หมดต้องดึงมาให้หมดค่ะ พี่ต้องดึงมาให้หมด
อืมดึง
ดึงให้ไปกระชับไอ้ที่ห้อยลงมานะเออ
ใช่เห็นไหมมาหมดยังทีนี้ใกล้จะหมดแล้ว
ใกล้จะหมด
พี่ต้องยอมดึงให้หมดถ้าพี่ดึงหมดแล้วมันขายห้อยเลยตัวนี้หนูไม่คิดตังค่ะหนูให้พี่ฟรีเป็นของขวัญเพราะว่า ถือเป็นการให้ลูกค้าท่านอื่นดูเป็นรีวิวเป็นทานสำหรับบางคนที่ใส่ไม่เป็นเนี่ยตรงนี้นะคะต้องดึงมาให้หมดค่ะดึงมาให้หมดก่อนเนี่ย
มันแค่สามส่วนไม่ใช่สี่ส่วน
ใช่ เนี่ยต้องดึงมาให้หมดถ้าดึงมาให้หมดแล้วเนี่ยมันจะไม่หนีบรักแร้ค่ะลูกค้า เขาทำมาดีแต่ลูกค้าหลายคนเนี่ยจะชอบบอกว่าของไม่ดีเพราะไม่ยอมพูดว่าตัวเองโง่และใส่ไม่เป็น
ใช่ใช่
ไม่มีใครพูดลูกค้าบางคนเห็นถุงเท้าหนูนะไซส์ S คู่นิดเดียวแล้วตัวเองใส่เท้า38บอกว่า เห็นถุงเท้าแล้วอันเท่านี้ใส่ไม่ได้มันยังไม่ได้ยืดเลยยัดลงไปเหอะมันไม่กัดหรอก
บางคนไม่ฟังด้วย
ไม่ฟังเจ๊
ใช่แต่เราจะฟัง
เนี่ยอันเนี้ยหนูให้เจ๊นะคะ ถ้าเจ๊ใส่ดีเจ๊ค่อยมาเอาไปขาย แล้วเจ๊เนี่ย ขาย950เท่าหนูนะอย่ามาขายตัดราคาร้านหนูนะเดี๋ยวหนูไม่รักนะ
อืมมันช่วยอะไรได้คะตาลที่กดตัวนี้เองคุณสมบัติมัน
พังผืด
อืม
หินปูนเกาะ
อืม
คนที่ยกขอบแขนแล้วเจ็บพี่จะ พี่เอาพี่รู้สึกยังไงหนูจะไม่อธิบายพี่รู้สึกยังไง
รู้สึกว่าอุ้ยขอโทษค่ะ มันกระชับ
ใช่
แขนมันกระชับ
ใช่แต่คนที่ใส่ไม่เป็นเนี่ยมันจะมาเหลืออูดหลูดตรงนี้อูดหลูดตรงนี้เพราะดึงไม่หมดต้องดึงให้หมดแล้วต้องดึงตรงนี้ไปให้หมดเนี่ยมันยังเหลืออยู่เนี่ยตรงนี้ต้องดึงมาหาเขาให้หมดืเนี่ย
อ ม
ต้องดึงอ้อมเนื้อ
อืม
ถ้าไม่ดึงไปหาเขาให้หมดตรงเนี้ย พี่ก็จะเจ็บ
อืม
จะเจ็บรักแร้พี่ต้องดึงให้หมด พี่ต้องดึงให้หมดพี่อาจจะต้องใช้เวลาในระยะแรกพอพี่ดึงหมดพี่หนูจะบอกให้เลยทาน้ำมันนวดเลย
อืม
firm
มันแล้วมันก็จะไม่มีมันจะไม่มีท้องแขนที่หย่อนใช่ไหม
ทนน่ะ ใช่พี่เชื่อไหมยายหนูนะใส่กางเกงเข็มขัดเงินน่ะ จนวันตาย
ทำไมอะ
พอตอนวันเผานะเอวน้อยน้อยเอวเกี้ยวเกี่ยวเพราะเขาใส่รัดตลอดเขาเรียกว่าเป็นคอเซ็ตคนสมัยก่อนใส่เข็มขัดเงินเจ๊เพราะฉะนั้นถ้าเจ๊ใส่ทุกวันเนี่ยแขนไม่เล็กให้มันรู้ไป
อืม ใช่ อืม
ขนาดเราอะใส่แหวนแน่นๆนาฬิการัดๆมือเรายังเป็นรอยเลย
ใช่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 
นี่ไง
ใช่ไหม
ใส่จนติดเนี่ยมันก็เลยเป็นรอยอยู่
ใช่ใช่
มันเลยเป็นรอยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใส่อย่างเงี้ยใช่แล้วตรงนี้มันจะปวดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะอะไรรู้ไหมคะ
เงี้ย
อืมอืม
มันเป็นวันแรก
อืมอืม
มันยังมาไม่หมด
อืม
มันเป็นวันแรกต้องทำใจ
อืม อืมเข้าใจ
ต้องเป็นวันแรกเนี่ย
อืมเป็นวันแรกแล้วถ้าต่อไปแล้วมันเราก็พยายาม
ใช่ ใช่ มันจะไม่โกยแล้วมาทีเดียววันเดียวทำไม โอ้โหพี่กว่าเนื้อตรงนี้หนูจะหมดเนี่ยหนูใส่เป็น 10 ปี
อืมอืม เนาะ
ไม่ใช่ใส่วันเดียวเราไม่ได้ศัลยกรรมเราไม่ได้ผ่าตัด
มีตัวเดียวเหรอ
อยากได้ใช่ไหม
อยากได้ฟรี
อยากได้ฟรี ซื้อ10,000เขาสิ
เดี๋ยวตัดชุดให้
จริงนะ
ใช่
ไม่บอกแต่ละตัวเนาะ
เพราะว่าถามเลยพี่ก็จะสงสารเรานี่มาโดยที่ว่าเพิ่งกลับจากบ้านมา
โอเค
อืม
ให้ฟรีหนึ่งอันมาทำรีวิวให้ลูกค้าดูแป๊บหนึ่ง เริ่ม
L เอาสีอะไรสีดำ เอามีสีดำด้วยเหรอ
นี่
พี่เอาสีดำนะ
ไม่ทันแล้วค่ะ
ไอพี่ต้อยเอาสีนี้แหละเพราะพี่ต้อยเขาไม่ค่อยไอ้นั่น
แกะใหม่ไปแล้วไหม
เขาใส่สีนี้แหละ
โอ้ยอยากไม่บอกไม่มีสีดำมาสีดำไม่มี
ไม่เป็นไร
ไม่เคยเลยอย่ามาร้านเขาขายร้านเขาเพรเซ
เขาไม่รู้ว่ามีสีดำ
อย่าทะเลาะกัน
พี่ต้อยใส่สีนี้หนูใส่สีดำอ่ะ
เขาอยากได้
จะได้ไม่ทะเลาะกัน
เธอเอาสีนี้ไปเท่ากับกางเกงเธอพี่เอาสีดำ
ไม่หนูจะใส่โม
แกะเลยค่ะเดี๋ยวให้เลย
ให้สีดำ
แกะทิ้งเลยมาให้คนอื่นก็ได้
โอ้โหสุดยอดเลยประทับใจ
เจ๊ โอ้ไม่ต้องพี่เจ๊อย่าบาปอย่ามายกมือไหวข่อยเด้อ
ไม่เป็นไร
เอาใส่เองเขาจะไม่ช่วยเพราะว่าถ้าเขาช่วยมันจะกลายเป็นการที่ ตัวเองกลับไปช่วยที่บ้านแล้วก็จะมาโทษว่าใส่ไม่ดีเพราะว่าคนที่ใส่ไม่เป็นก็จะชอบว่าตัวเองใส่ไม่เป็นเพราะอะไรไม่เคยมีใครว่าตัวเองโง่นะ
อันนี้อยู่ข้างบนนะ
เจ๊ให้หนึ่งอันเลย
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ต้องขอรีวิวให้ลูกค้าดู YouTube นะคะ
ค่ะค่ะ
พี่ต้อยไม่ขอไปให้ นาสักตัวหนึ่งมันปวดมากเลย
พี่คะ
ไม่ได้ น้องสาว
พี่คะได้คืบแล้วจะเอาศอกเหรอคะเดี๋ยวเอาคืนเลย
ไม่ได้ ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เบิ้งแม่ย้ายอันนี้ มึงดูสิมึงเดี๋ยวกูให้ไปส่งแขกตอนนี้เลย
ไม่ใช่เดี๋ยวจะบอกว่าให้มันซื้อก็ได้
มึง ดูลูกค้ากูสิให้ผู้ละอันแล้วจะให้ขอไปให้มูที่บ้านอีแม่แบบนี้กับพี่ได้โลกมากินกาแฟให้มันเหมือนยาย
หมดแล้วไม่ใช่หรอ
มาเพีย ของเจ้าเพียเดี๋ยวมากินเพีย
อ่ะ
หนูก็ยังอยู่กัน
อันนี้นะ ชุดนี้ แต่เสื้อพี่ขอใส่เป็น bodysuit ได้ไหม ไม่ใช่ขอโทษพูดผิดเขาเลยอะไรนะสปอร์ตอะไรที่คุณว่าน่ะเออ
เอาที่ชอบ
เอาสปอร์ตแต่ว่าชุดนี้พี่เอาสอง
แต่อย่าลืมนะว่าเสื้อใน Summit Elastic Healthy มันช่วยในเรื่องมะเร็งเต้านม
มะเร็งเต้านมพี่เป็นแล้ว
นู่นตัดแล้ว
ตัดแล้ว
ขอบคุณมากๆนะคะคุณ
ดีมาก
ตัด
พี่
มาใส่ให้ลูกค้าดูเจ๊เจ้าสิหนีไปใส่เจ้าอย่าหนีกล้องสิเจ้าอย่าหนีกล้องสิ
แล้ว
โอเค
เนี่ยเราต้องรีวิวให้ลูกค้าดูเพื่อเป็นทานประโยชน์เพราะลูกค้าชอบว่าใส่ยาก
ใส่
สั้นๆละ
มันจะยากแค่ช่วงแรกเท่านั้นนะคะ
ได้ มัน ไม่ยากหรอกเราต้องค่อยๆถ้าเรา
พอต่อไปมันก็จะง่ายถ้าเรามันชิน
ใช่
ยังไม่ถนัดถ้าเราเป็นแล้วนะ
ตอนพี่ใส่แล้วพี่รู้สึกยังไง
ดีมันกระชับ
เอาเจ๊หนูให้สีดำพี่อันนึงแล้วไงหนูให้ฟรี
อ๋อขอบคุณค่ะ
ใส่เลยใส่รัดกันเลย ทุกครั้งที่รักทุกท่านมันจะไม่อยู่ตรงนี้นะมันจะอยู่ที่ครึ่งแขนนะคะ เราต้องดึงมาจากครึ่งแขนเพียเขาดึงยังสี่อยากค่ะย่าแม่ถอยไปจ้า
เราต้อง
ใช่เราต้องดึงครึ่งแขนมานี้มันจะอยู่ที่แขนสามส่วนเด้อจ้าเด้อพี่น้องมันจะอยู่ที่แขนสามส่วนใช่ ใช่ มันจะอยู่ที่แขนสามส่วน เนี่ย และก็พอมาถึงตรงนี้พี่น้องทุกคนขีตะแล่อยู่พี่แล้วจ้ายกอ้อมขีตะแล่เนี่ยอย่าปึกหลายเพีย
เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น
อ้อม เนี่ยยกอ้อมขี้ตะแลนะจ๊ะยกอ้อมรักแร้พี่น้องนะคะขี้ตะแลแปลว่ารักแร้นะคะ พี่น้องยกอ้อมค่ะเห็นไหมยกอ้อม หลายคนยกไม่อ้อมมาชอบบอกว่ามันปูดมันปูดเพราะอะไรโง่ค่ะ <laughs> จริงไม่ยอมอ้อมกี้บอกว่าให้อ้อมก็อ้อมหน่อย ไม่เคยมีใครแบบว่ายอมยกอ้อมให้พอถึงตรงนี้มันก็จะปูดอีกค่ะ ต้องยกอ้อม
อันนี้
แมน
พี่ขอให้อ่ะ
แมนแล้วตรงนี้มันจะต้องมาถึงตรงนี้
ค่อยดู
เพราะว่าเราทำให้ออกแบบมาเพื่อเป็น3ส่วน เจ๊เราออกแบบมาเป็นแขน3ส่วนนะเจ๊นะ เพราะฉะนั้นข้อดีของเขาที่ดีขึ้นมาคือหากเราไม่ใส่ bodysuit armlift สำหรับคนที่งบน้อยใช้ตัวนี้อันละ950นะคะ
อืม
โหลละ6,000แล้วพอมาถึงตรงนี้ทำไง ยกอ้อมเนื้อเราค่ะ เนี่ยอ้อมนี่เห็นไหม อ้อมเห็นไหม เป็นบอ
ยืดเท่าไหร่ก็ไม่ขาด
มันเป็นเกรดเดียวกันกับถุงน่องBONVOYAGEค่ะ มันเป็นเกรดเดียวกัน บางคนไหล่แคบก็สามารถเย็บด้านหลังได้เจ๊ดูนะ ตรงนี้ก็อ้อมนะ เห็นไหมดูนะ เนี่ยอ้อมเพื่อให้มันทับตรงนี้เห็นไหม
อ๋อ
แล้วตรงนี้ก็ต้องอ้อมอ้อมอ้อม เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้เขาไม่ให้ตึง
อือหือ
ตรงนี้ทำไมนะตรงนี้เขาทำไมนะ
สบายเลย
ไม่ให้ตึง
ไม่ให้ตึง
เพราะว่าเสื้อในมันก็เยอะแล้ว
อ๋อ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 
รู้สึกยังไงคะ
ยอดเลย
ช่างเย็บผ้าของหนู
ประทับใจมากเลยค่ะโอ้โห
ไม่ต้องชมค่ะ
ทำ
ไม่ต้องเป็นเอาความจริงเราจะไม่โกหก
ไม่ใช่ ความจริงนะ
เพราะว่าเรามีท่านพ่อพระพิฆเนศอยู่ตรงนี้เราจะไม่โกหกว่าอีหลีบอกความจริง
ค่ะ พูดความจริง
ไม่ต้องย่องกันหลายเอาความจริงจ้า
คิดว่าตัวเองจะไม่สวยแบบนี้
ว้าย
เกิดมา
ขอบคุณค่ะโอ้ยดูดิ
คิดว่าตัวเองจะไม่สวยอย่างนี้แล้วต่อไปนี้จะต้องสวยแบบนี้แล้ว
หลวมตัวใส่น้ำหนักตัวแค่นี้ใส่ bodysuit 80 โดนจกตาให้ใส่ bodysuit 105 มาอยู่ศตวรรษหนึ่งค่ะเพิ่งรู้ความจริง
105 เลยเหรอ
105จ้ะ
โห
น่าเกลียดมาก
โห
ต้องบอกว่านั่งประทับใจมากเลย
นี่กางเกงตัวละพันนะคะพี่น้อง
คืออิ่มอกอิ่มใจคือว่าเราหลวมอยู่อะเนาะใส่อยู่
แล้วเสื้อในนี่ใส่ผิดนะ เสื้อในจะต้องปรับสายนิดนึง เดี๋ยวหนูจะใส่ให้ เพราะว่าเสื้อในไม่ปรับสายมันจะทำให้อกไม่เชิดนะคะ
อ่า
อ๋อต้องปรับสายให้มันพอดีใช่ไหมคะ
ใช่
ปรับได้
นี่ค่ะ
โอเคอุ้ย ดีมากเลยมันเหมือนยกเราอะเนาะ
มันจะทำให้อกเชิด ไม่งั้นถ้าอกเราต่ำลงต่ำลง
ใช่
มันก็จะทำให้เราหลังค่อมแล้วเราเหนื่อยเพราะว่าพี่เป็นคนมีหน้าอก แต่ถ้าวันไหนพี่เจ็บบ่ามากๆก็ค่อยคลายออกแค่นั้นเอง
อืมถ้ารู้สึกเจ็บบาดเราก็คลายออกได้
ใช่ค่ะ เป็นยังไงคะ
สบายมากเลยประทับใจมากเลย
มันหนีบตรงนี้ไหม
คือ ใช่
มันไม่หนีบเพราะว่าคนใส่เป็น ถ้าใส่ไม่เป็นก็จะมาพูดว่ารักแร้ปูดเพราะอะไร
มันเหมือนจะหนีบเจ็บแต่ไม่ใช่
โน มันเหมือนพี่ หนูจะบอกให้ใน Shopee Lazada มีขายนะ แต่มันไม่ใช่แบบนี้เขาทอเหมือนกันมันเป็นสินค้าเลียนแบบ
อ๋อเหรอก็ของปลอมมาสิ
หนูบอกไปซื้อมาเลยหนูท้าไปซื้อมาเลยค่ะ
ก็ของปลอม
มันทำเหมือนกันได้ทั้งนั้นแหละแต่มันไม่ใช่มันคนละอัน
อืม
อันนี้ Made in USA เป็นแบรนด์ของทางร้านเราค่ะ
อืม
แล้วเนื้อทอเท่ากับเนื้อถุงน่อง BONVOYAGE ตัวเดียวกันกับ ถุงน่อง BONVOYAGE เลย นี่ค่ะ
ขอบพระคุณมากๆเดี๋ยวจะตัดชุดให้กี่ตัวก็ตัดเลย
หนูจะส่ง pattern ไปให้ค่ะ ไม่
ค่ะ
ให้ตัดฟรีค่ะ เก็บให้เก็บตังค์ เพราะว่าหนูมีช่าง pattern อยู่แล้ว
หนูอยากได้อันนี้แต่หนูไม่มีหนู
ค่ะ ได้เลยพี่อยากได้เมื่อไหร่ค่อยว่ากันโอเค
โอ้ จ้ะ เพราะว่า
สวยไหม
เพิ่งมาจากบ้าน
เพิ่งมาจากบ้านเหรอ
ไม่ยะไม่สบายไปหาพ่อก็เอาถุงน่องไปใส่ให้เขาด้วยแหละ
จ้า
อันนี้ถอนพี่ต้อยก่อน
จ้ะโอเคค่ะ